เสร็จแล้ว เอาทรายใส่ด้านข้างเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวสิเบิ่งสลับกล้องหลังให้เบิ่งนะครับเนาะ โอ้ ลมแฮงครับพี่น้อง อันนี้ผมถ่ายมุมสูงนะครับ ผมยืนอยู่บนรถอีแตนครับ นะ ยืนอยู่บนรถอีแตนครับ ให้เบิ่งมุมสูง ตอนนี้เอาทรายใส่เรียบร้อยแล้วครับ ที่ว่าด้านข้างนี่ว่าผมเว้นไว้ใส่ทรายนะพี่น้อง ใส่เตรียมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการมาร์กหลุมเรียบร้อยแล้วครับ หลุมครับ ใส่เสาหนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น ใส่เสาสี่ต้นแล้วก็สิตีดังเอาครับ ตีดังขึ้นหลังคา แล้วก็ด้านหน้าสิเป็นระเบียงไปด้านโน้น แล้วก็ฝั่งด้านหลังก็สิเป็นระเบียงมาอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังเนาะ แล้วก็ข่าวเบิ่งประมาณนี้ก่อน ไป เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งใกล้ๆครับ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ โอ้ย เมื่อย <laughs> กำลังขนทรายเสร็จเมื่อกี้นี่ครับ ยังบ่ได้เซาเมื่อยเลย นี่ครับ ครับ ใส่เต็มหมดเลยครับ ก็เหลืออยู่นิดนึง นี่ครับ เหลืออยู่นิดเดียวทรายนะ นี่ครับ ผมไปเบิ่งใกล้ๆ นี่เห็นบ่ ใส่เต็มหมดเลย ด้านข้างครับ ก็เอาทรายใส่ไปนำก็ใส่ไม้ตำครับ เอาจอบกระแทกลงไปนำครับ ใส่ไปด้วย กระแทกทรายไปด้วยครับ ใส่ทรายไปด้วย กระแทกไปด้วยให้มันแน่นนะพี่น้องนะ ตามนั้นเลย เดี๋ยวเบิ่งฝั่งนี้ครับ นี่หน้าเตาเนาะ ไอ้คนที่ว่าเพิ่งมาดู นั่นสิติดไทยเลย <laughs> เคยเว้าครับ ไทยผสมลาวเด้ คนที่ว่า <coughs> เขาบ่เบิ่งคลิปนี้ทีแรกครับ ถ้าอยากฮู้ว่าตอนขั้นตอนแรกเฮ็ดจังไดนี่ ให้ย้อนกลับไปเบิ่ง EP 1 EP 2 EP 3 มาเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อนะ ผมเฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนอยู่ครับ นี่ก็สิประมาณนี้นะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการขุดหลุมนะครับ ขุดเสา ผมบ่ได้ใส่ตลับเมตร ผมบ่ได้ใส่ฉากเลยพี่น้อง ผมเอาตาเล็งเอากับขุดเลยครับนะ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าเฮ็ดมันง่ายๆนะครับ ผมไม่ชอบอะไรที่ว่ายุ่งยากนะครับนะ เอาง่ายๆเลยเนาะ ขุดหลุมฝังตีใหม่ปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กเป๊กมุงเลยเรียบร้อย อิหยังประมาณนี้ครับ ผมคนลวกๆ <laughs> นี่ครับ อ่ะ โอเค ก็อัปเดตเบิ่งประมาณนี้เนาะครับเนาะ สำหรับเตาเผาถ่านสูตรแอ่งกระทะของผมนะครับ สูตรเดียวในโลกนะครับ เบย